นะครับ สวัสดี นักเรียนชั้นม.3 นะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องใหม่นะครับ หลังจากจบเรื่องความน่าจะเป็นแล้วนะครับ เรื่องนี้คือเรื่อง อัตราส่วนตรีโกณมิติ นะครับ เรื่องนี้คือเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักความหมายของตรีโกณมิติกันก่อน นะครับ ก่อนที่เราจะเรียน นะฮะ ทีนี้นะครับเรามาทบทวนทฤษฎีบทปีทาโกรัสกัน นะครับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ตามนี้เลยนะครับสำหรับรูป สามเหลี่ยมมุมฉากใด ๆ แล้วนะครับ กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับนะครับผลบวกกำลังสองของความยาว ของด้านประกอบมุมฉาก นะครับ เมื่อ A และ B แทนความยาวของด้านประกอบมุมฉาก นะครับ A และ B แทนความยาวของด้านประกอบมุมฉาก C แทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก อันนี้คือมุมฉากนะ มุมฉาก C มันอยู่ตรงด้านตรงข้ามมุมฉาก มันก็จะเท่ากับ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง นะครับ พอจะจำได้เนาะ ถ้าสมมุติ นะครับ ถ้าสมมุติ เราจะหาค่าของ C นะครับ ก็เอา2ด้านนี้ นะครับมารวมกัน ถ้าเราจะหาค่า A ล่ะ นะครับ สมมุติถ้าเราจะหาค่า A นะครับ มันก็เป็น A กำลังสองเท่ากับ C กำลังสองลบด้วย B กำลังสอง นะครับ ถ้าเราจะหาค่า B นะครับ ก็คือ b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองลบด้วย a กำลังสอง นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้า c เนี่ยมันเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ มันจะมีค่า ยาวมากกว่าด้านอื่นๆนะครับ อันนี้คือ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ทบทวนนะ อันนี้คือการทบทวนนะครับ ต่อมาจำนวนอตรรกยะ จำนวนอตรรกยะคืออะไร คือจำนวนจริง ที่ไม่สามารถเขียนอยู่ในรูป a ส่วน b ได้ นะครับ โดยที่ a และ b เป็นจำนวนเต็มและ b ไม่เท่ากับ0นะครับ นี่คือจำนวนอตรรกยะ เช่น รูท2รูท3ค่าพายนะครับ หรือทศนิยมไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบเราเรียกว่าอตรรกยะ อตรรกยะนะครับ ถ้าตรรกยะก็จะเป็นพวกจำนวนจริงต่างๆจำนวนเต็มบวกนะครับ100 200 10 20 30นะครับ ต่อมาสามเหลี่ยม นะครับรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันคืออะไรอันแรกครับ แดดอันแรก รูปสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามมุม รูปสามเหลี่ยม นะครับสองรูปจะคล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยมนั้น นะครับมีขนาดของมุมเท่ากัน เขาเอาแค่ขนาดของมุม เอาแค่ขนาดของมุมเอาแค่ขนาดของมุม ความสูงความอะไรไม่ต้องสนใจเอาแค่ขนาดของมุม เมื่อถ้ามุมมันเท่ากันปุ๊บมันจะเป็น สามเหลี่ยมคล้าย นะครับ และต่อมาแดดอันที่2รูปสามเหลี่ยมสองรูปจะคล้ายกันก็ต่อเมื่ออัตราส่วนของความยาวนะครับของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่ เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน นะครับ อันนี้คือคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมคล้าย นะครับ โอเคนะอันนี้นักเรียนจดไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการทบทวนนะฮะ ต่อมา นักเรียนลองดูอันนี้ นะครับ พิจารณามุม A สินะครับพิจารณามุม A ก้อนนี้พิจารณามุม A นะครับ ดูมุม A ยึดไอ้ มุม A เป็นหลักนะครับเราจะเรียกด้านไหนเป็นด้านไหนอะไรอย่างไร อันแรกเลยครับ ส่วนของเส้นตรง พิจารณามุม A มุม A อยู่นี่นะครับอันแรกเลยส่วนของเส้นตรง AB ส่วนของเส้นตรง AB คืออันนี้ นะครับ ส่วนของเส้นตรง AB คืออันนี้ มันเป็นด้านอะไรมันเป็นด้านอะไร นะครับมันเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับ มันเป็นด้าน ตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่มันอยู่ระหว่างนะครับกับมุมฉากนะฮะ ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับต่อมา เอาเส้นนี้ไป AB ไปแล้วต่อไปเอาอะไรดี ไล่มาด้วยกัน BC ส่วนของเส้นตรง BC ส่วนของเส้นตรง BC คือด้านอะไร อันนี้เราพิจารณามุม A อยู่นะครับเราพิจารณามุม A อยู่ส่วนของตรงนะครับ BC ก็เรียกว่าด้านตรงข้าม มุม A เพราะมันอยู่ตรงข้ามกับมุม A นะครับ ก็คือด้านตรงข้ามมุม A ด้านตรง ข้าม มุม A เพราะตอนนี้เราพิจารณามุม A เป็นหลักนะครับ ต่อมาอันสุดท้ายส่วนของเส้นตรง AC หรือ CA นะครับ ส่วนของเส้นตรง AC หรือ CA เรียกว่ามันชิดกับมุม A เลยนะครับ มันอยู่ข้างมุม A เลยก็คือด้าน ประชิด มุม A โอเคนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่มันอยู่ตรงข้ามกับมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมที่เรากำหนดไว้คือมันอยู่ตรงข้ามมุม ด้านที่มันติดมุมกับที่เราสนใจคือด้านประชิด นะครับ ต่อมา พิจารณามุม M พิจารณามุม M พิจารณามุม M ดูอันนี้ก่อนครับ ไล่ไปเลยอันไหนก็ได้ MN เลยก็ได้อะ MN นะครับ ส่วนของเส้นตรง MN คือ ด้านเราพิจารณามุม M ครับ ส่วนของเส้นตรง MN ที่ถูกขีดนะ มันก็ไม่ได้อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากนี่หว่า นะครับ มันก็ไม่ได้อยู่ตรงข้ามกับมุม M นี่หว่า มันคือด้าน ประชิด มุม M นะครับ ต่อมาดูฝั่งนี้ NO ส่วนของเส้นตรง NO คืออะไร ด้านอะไรครับ ด้านอยู่ระหว่างนะครับ ด้าน ตรงข้ามนะครับ ด้านตรงข้าม มุม M นะครับ ต่อมาอันสุดท้าย ด้านนี้ครับ MO ส่วนของเส้นตรง MO อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากมันก็คือด้าน ตรงข้าม มุมฉาก นะครับ อันนี้เป็นการทบทวนนะครับ คงไม่ยากจนเกินไปเนาะ ต่อมา พิจารณามุมขอ พิจารณามุมขอไข่ พิจารณามุมขอไข่ ไล่ไปเลยครับ เอาอันนี้ก่อนเลย ด้านนี้พิจารณามุมขอไข่ มันอยู่ทำไมกันเลยนะครับ ส่วนของเส้นตรงกข คือด้าน นะครับ คือด้าน ประชิด มุม ขอ ต่อไปดูอีกฝั่งหนึ่งดูด้านนี้ มันอยู่ตรงข้ามกับอะไรเลยเนี่ยชัดเจนเลยเนี่ยโป๊ะ นะครับ ส่วนของเส้นตรงขอคอคือด้าน ขอโทษนะครับส่วนของเส้นตรงขอคอคือด้าน ตรงข้าม มุม ฉาก นะครับ ต่อไปมาดูอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ปื๊ด นะครับมันอยู่ตรงข้ามกับมุมที่สนใจไหม ตรงข้ามกับมุมที่สนใจก็คือด้านตรงข้ามมุมขอไข่นั่นเองนะครับ ส่วนของเส้นตรงกคคือ ด้าน ตรง นะครับ ด้านตรงข้าม มุม ขอ เห็นไหมครับไม่ยากเท่าไหร่เนาะโอเคต่อมาดูด้านนี้ นะครับ อันนี้ พิจารณามุมก นะครับขออนุญาต พิจารณามุมกพิจารณามุมก ดูมุมกเป็นหลักจ้ะ นะครับอันแรกเลย ดูฝั่งนี้ก่อนโอ้โหชัดเจนเลย ส่วนของเส้นตรงกข ส่วนของเส้นตรงขกขคือด้านมันทำไมกับมุมฉากเลยนะครับ ก็คือ ด้านตรงข้าม มุมฉาก นะครับด้านตรงข้ามมุมฉาก ต่อมา ไล่มาเรื่อยๆเป็นลำดับนะครับ ขอคอ ตอนนี้เราพิจารณามุมก มันทำไมกัน นะครับ ส่วนของเส้นตรงขอคอมันก็คือด้าน ตรงข้ามนะครับด้านตรงข้ามกับมุม ก ต่อไปอันสุดท้าย นี่ ส่วนของเส้นตรงกค คือ ด้าน ประชิด มุม ก นะครับ โอเคเนาะนักเรียนก็กลับไปทบทวนมานะครับอันนี้ครูทบทวนให้เป็นบางส่วนแล้ว นะครับ โอเคสำหรับในชั่วโมงนี้ก็จบ แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ทบทวนทฤษฎีบทพีทาโกรัสให้จำนวนตรรกยะอตรรกยะนะครับแล้วก็ลองพิจารณามุม สำคัญนะครับไอ้ตรงพิจารณามุมเนี่ยนะฮะนักเรียนไป ทบทวนมานะครับว่ามุมตรงไหนเรียกว่าอะไรอย่างไงนะครับ สำหรับ ชั่วโมงนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ